วันนี้มาชมสวน ทุเรียน ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับ ที่ตำบลบ้านนามาดูต้นทุเรียนครับ
เนี่ยต้นแบบนี้แปดร้อยโลต้นละตัน
ครับ
มันเริ่มออกดอก เพิ่งจะหยุดน้ำไปสามวันสองวัน
ครับ
นี่ต้นเมื่อก่อนเนี่ยต้นนี้ทั้งนั้นเลยนะเจอเทนลาโกเอาเกลี้ยงเลยเอาตรงนี้แต่ข้างในเนี่ยมันมันหลบมันหลบฝน
ครับ อืม ครับ
ได้ไอ้หลบลมได้นิด
อ๋อ
ต้นต้นนี้นะถ้าไม่งั้นถ้ายอดมันไม่ขาดนะ
ครับ
มันทับบ้านแล้ว
อ๋อ ยอดขาด
ยอดมันขาด
ครับ
ยมนี่กิ่งแต่แขนงใหม่ขึ้นมาเป็นเป็นต้นเลย
ครับ
ยอดมันขาด
นี่ นี่ต้นนี้ประมาณ
ตอนนี้สามสิบแปดปี
สามสิบแปดปีนะครับ
มันมีเมื่อกี้เมื่อก่อนเนี่ยมีอยู่นี่หลุมตรงเนี้ย
อ๋อ
ผมโค่นก่อนสามเดือนนะก่อนที่พายุจะพัดไม่ตอนนี้ทับต้นนี้ใหญ่มาก
ครับ ครับ
ผมถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ โดนพายุ
ผมโค่นสามเดือนรูนี่หลุมมันอยู่นั่นนั่นดู
ครับ
ดูว่าหลุมมันอยู่
ต้นใหญ่มาก